สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ ก็สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ พี่น้องเข้าสู่ช่องเจ๊ตังคนภูไทเจ๊ตังพารวยนะคะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ ไปพี่น้องได้ยินว่าแม่น้อยเพิ่นกำลังจุดธูปนะคะ ขอแนวทางโชคลาภพี่น้อง เดี๋ยวไปติดตามรับชมด้วยกันนะคะว่า แม่น้อยนะคะ เพิ่นขอเลขอีหยังนะคะ พี่น้อง เดี๋ยวไปติดตามรับชมนำกัน มาถึงบ้านแม่น้อยแล้วพี่น้อง ได้ยินว่าเพิ่นสิจุดธูปขอเลขไหม ไปเดี๋ยวลงไปนำกัน อายาย อ้าวพี่น้องลงมานำกันนะคะ หาแม่น้อย เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ แม่อยู่บ่ เอา
ว่าไรเหรอมา
ค่ะ เฮ็ดหยัง <laughs> เปิดได้
เปิดได้บ่ล่ะ
ขออนุญาตเปิดเด้อ พ่อและย่าจะเปิดกว้างไร แม่หวัดดีจ้า
จ้า
จ้าสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ
โอ้อากาศ
จ้า
จ้า
หนาวบ่มื้อนี้
จ้า จ้า
มากับน้า
บ่ต้องปิดหรอกค่ะปล่อยไปรถ
ว่า
เอาพากันเฮ็ดหยังนี่
อัดเขียน เลขให้แม่ยายสอนก่อน
ฮะ
เขียนเลขให้มีสอนออกไปนอนฝัน
เอา ผู้ใดอีแม่คือว่าอีแม่ถือกอยู่
เออ
งวดว่างหันถือกบ่แม่
ยายสอนถือว่า
ถือกะบ่ถึงทุน
แม่ได้เลขมาแต่ไส
กะน้ำนี่ล่ะ
ฮะเอาน้ำแม่น้อยนี่บ่
เออ
งวดที่แล้วก็ถือกติแม่
ถือกอยู่
โอ
ออกบ่ซื้อหลายเด้บ่เกิน10 บาท
้ ตัวใดตัวใดแม่น้อยเพิ่นเขียนให้แม่งวดว่างหัน
เอา
ตัวใดมื้อนี้ตัวใด
แต่ว่าหักถือก
เออ
ใช้งวดนี้เขียนได้ตัวใดมานี่
นี่
นี่ดิ ยายน้อยมาจุดเอานี่
1062 06
มักบ่
โอ้
28
เดี๋ยวเด้อแม่
อันนี้ว่าขอเทิงไทยเทิงลาวที่แรกเนาะ
เดี๋ยวเด้อแม่เดี๋ยวจังเบิ่ง
จังไหนจังมาเป็นดัน
ฮะ
209นี่
ฮะ
นี่ขอเทิงลาวเทิงไทย
โอ้ขอตัวพัดอีคือพญานาคแท้บัดนี้
บัดที่นี่แม่ก็เลยมาขอแต่ไทยเด้อบัดที่จัดใหม่นี่ มันเป็น065 560
ถ้าคือเลขคือกันก็เฮาแท้
เดี๋ยวว่า นี่ตัวนี้ขอไทยนี่เพิ่นเป็นดอก
0609
คือหอนพญานาคเนาะ
เอ๊ะว่ะ
ไอ้แม่นความแม่เนาะ
แม่เห็นเมื่อเช้ามันก็น่ามาจุดเอากันหน้าว่า
เอ้าเมื่อกี้หนูก็ว่าจะคือหงอนพญานาค
เอ้อ
หนูมาหลายเทื่อหนูบ่เห็นนะเพิ่งเห็นเนี่ย
นี่ นี่เพิ่นฮอกก่อนออกดอก
เออแม่ เอาเพิ่งเป็นบ่
โอ้ยเพิ่นจะให้โชคตัวนี้โหออกดอกบ่
ปลูกเต้นเนิน
ป๊า
ธรรมดาเด้
ด
นี่เพิ่นฮอกก่อนออก ก็เลยเห็น
เอาอันแม่เพิ่งขอครั้งแรกแม่นบ่เนี่ย
แม่น บ่เคยเห็นจักเที่ย
อ๋อ
นี่ขอที่แรกให้ทั้งลาวทั้งไทยเด้อดิว่าซั่นมาเห็น209
เลข
9เด้นี่เนาะ
209
902เอามาคือเป็นตัวเก่า แม่ก็เลยมาขอใหม่กันหน้าเอาเป็นไทยเด้อว่านี่เอาแต่ไทยบ่เอาลาวมานำว่าซั่นดอก
ค่ะแม่
นี่
อันใดขอลาวอันใดขอไทย
นี่ก็เรียก นี่ขอที่แรกขอทั้งไทยทั้งลาว
อย่าฟ้าวไปใกล้เลยแม่เดี๋ยวมันสิซูน
มันเลยมาเป็นสอง มันเลยมาเป็น209ก็เลยมาตัวเก่า
ก็เลย
แม่ก็เลยว่าเลขตัวเก่าแม่นบ่
จุดใหม่
<laughs> จุดใหม่ขอแต่ไทยเด้อบัดนี้ว่าซั่น
<laughs>
โอ
ค่ะแม่
นี่
้ก็
นี่
ตัวแรกจุดมันออกเลขเดิมสามตัว
นี่ นี่เลขหก
งามบ่
อืม
ปาดก็งามแล้วเนาะมันหักเป็น
นี่แม่ ขอแต่ไทยเด้อบัดนี้
บัดนี้ขอจุดใหม่เป็นเลขหยังแม่สามตัว
อันไล่แต่ต้นไปนั่น
ค่ะ
560กลับลงมาก็065นี่ล่ะ
56 560 065
จ้า แต่ว่าแม่ซื้อดอกนี้กับน้องเฟิร์น
ปา ดคืองามแต่พี่น้อง ใช้แม่ขอทายแน่อันนี้อยากได้ทายทูบไหมให้ FC เบิ่งก็ดูแม่น
นี่วะเออทายอยู่เด้อเดี๋ยว เอามาทาย
ปาดพี่น้อง แม่ถ้าแม่นงวดที่แล้วเนี่ยแตกสามตัวเลยเนาะ
แม่นคันแม่นงวดนั่นเฮาคือสิได้เงินคักเนาะ
ป้า ห้าหน้ากระจุดให้ FC ตัว
ห้าออกตัวเก่า
อัน 209 902 เนาะ
บ่แน่เด้ห้าออกตัวเก่าก็ได้เด้
เนาะ
เออมันออกตัวเก่าเรื่อยอยู่
เนาะเออมันคู่เนาะเอา
เนาะ แม่น
เพิ่น
แม่ขอไทยกับลาวว่าซั่นมันเคยแล้วมาเป็น
แม่น
ออกดอกเนาะออกดอก
เนี่ย ก็เลยมา
ชื่อว่าจั่งใด
อันนี้บ่ไอ้ดาวเพิ่นนั่นซื้อมาแต่ระยอง
ชื่อมันน่ะ
ซื้อเพิ่นชื่อว่าจังไดบ่แม่ก็บ่รู้จัก
โอ้
เอาพี่น้องเบิ่งนำกันเด้อพี่น้อง
อืมโอ้ยกว่าสิออกดอกยากเลยเนาะ
แม่นอยู่
บ่เคยเห็นจักเทื่อ
เพิ่นสิให้โชคเด้อนี่เพิ่นให้โชค
พ่อแม่ก็บ่เคยเห็นจักเทื่อต้นอันนี้มีดอกก็เพิ่งเห็นนี่นะ
ถ่ายไปให้ดาวเบิ่งนี่แม่ถ่ายเอาดอกให้ข่อยเบิ่งนำแน่ว่าซั่น
อืม
เรามักต้นไม้เนาะแม่เนาะลูกสาวแม่นะคะ
อืม
ก็เลยเป็นไม้มงคลแล้วบัดนี้ก็เลยขอโชคลาภ
กินแม่เขานั่น
209
เขาค่อยเห็นแม่กินแม่
ส่วนตัวเลขแม่ขอรัฐบาลไทยกับลาวใส่นำกันเลยแม่นบ่แม่
แม่นอันมันได้ตัวเก่านั่นอันนั้น
ศูนย์
209นั่น 90 92 02เนาะ
ค่ะ แต่ว่าไอ้ 065
เหมือนเลยแม่ก็เลยขอใหม่บัดนี้เอาแต่ไทยบัดนี้นั่นมันได้เปลี่ยนนั่น065บาด
ขอทั้งไทยทั้งลาวใส่มือเดียวกันเลยเนาะ
<laughs> มัน แม่นไม่ใหญ่ลองเบิ่ง
นั่นพี่น้อง
บัดที่นี่เอาใหม่บัดที่ขอแต่ไทยเด้อบัดที่นี่ดอกนั่นว่าซั่นดอก
ค่ะ ฮะพี่น้องแคปหน้าจอไว้ที่แน่เจ๊ตัง
มันเป็นอัน <laughs> แม่ซื้อแล้วกับน้องเพื่อน
มัก 0660นะคะ
เอ้ย ซื้อกับน้องเพื่อนไว้แล้ว
อ่ะ ถือว่าเป็นการมาย้ำตัวเลขแวะมาผ่านมาทางนี้ไปอำเภอมา
บ่
ไปอำเภอมาก็เลยอันแวะมาหาแม่น้อยเบิงเทื่อแม่น้อย
ตามเพิ่นว่า
มีอันเลข
อันนี้
เด็ด
อันนี้บ่อันนี้ลาวเอาลาวอยู่บ่
ค่ะ อายำเล่ากับไทย
ลาวแม่เฮ็ดใหม่ล่ะ
เอาเฮ็ดไหมล่ะบ่
นี่เขียนไว้แล้ว
เอาเล่ามาให้ FC เบิ่ง
ลาวนี่เด้อมันออกอัน
ค่ะแม่
มืออื่นบ่ลาว
ค่ะ
โอ้ยมันคือมาท่มกันเทศ
แม่น
เออมันตรงกับวันศุกร์กันเลยทั้งลาวทั้งไทยล่ะมื้ออื่นนี่นะ
นะ บ่
ค่ะ
กะตัวนี้ใส่น้ำ
นี่เด้แม่เฮ็ดแล้วล่ะมือนี่นี่
แมน
เนี่ย
โอ้
อ่ะเลขลาวนะคะอ่ะ
เลขลาวเอากับแม่น้อย
ตามลาวไม่ได้
ไทยเอาให้เพิ่นเนาะล่ะเนาะ
เอาตัวนี้มาเลยมาแม่สิเอาอันให้โชว์ใกล้ๆเว้าสู่ FC ฟังพี่น้องอ่ะนี่เด้อ
นี่หน่อย
อันสิไปไกลๆแล้วแม่มันยังเห็นเขาเอาสิขยายเบิ่งเอา
บ่ให้เอาเตอ บ่ให้อันนี้มันเตอละกล่องเด้อท่านผู้ชม เพราะว่าบ่ได้เขียนนะคะ มาด่วนย่านบ่ทันเวลาตำลาวเด้ออันนี้พี่น้อง
แม่น้อยเฮ็ดแล้วมื้อเช้า
เอายายเฮ็ดเองบ่สูตร
92 03 14 แล้วก็
ยายสูตรของยายเฮ็ดเอง
จ้า
25 64
เข้าบ่อย
เข้าอยู่หาเข้าก็เข้าบางครั้งก็บ่เข้าก็มีเข้าโตอันนั้นเพิ่น
75 86 และ 97
เมื่อวานนี่ถูกบ่ล่ะเมื่อวานนี่ถูกบ่
492 270 เด่น
บ่
6 รอง 4 นะคะ
โอ้เฮ็ดเลขเป็นเพิ่นมีสูตร
โอ้ยเราเก่งได้แม่หน่อยเหล็กเราเคยเข่าติดต่อกัน6-7งวดพอดี
อืมเด่นหก
ค่ะ
หาเข้าก็เข้าอันนี้ติดต่อเนาะ
หาเขากับเขาเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
หาบ่เขาก็รุดเป็นธรรมดา
มี เข้ามีหลุดเนาะ
จ้าแม่ถ้าว่า FC กับบ่ขาดบ่จางบ่หายให้มาตาม
<laughs>
ตลอด
จ้ะเลขเด่นเฮาเข้าอยู่เนาะไอ้ 902เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เลขธูปอย่าลืมเลขธูปของแม่น้อยนะคะอ่ะแม่065เนาะแม่เนาะ
ได้ จ้า
065แล้วก็950เนาะ6 กับ6กับไอ้9ตัวเดียวกันแม่นบ่แม่
จ้า จ้า
ใช่ใกล้ๆ
คืออยากเอาไปเละแท่งเล่น
แม่เอารัฐบาลไทยย้ำ FC ให้แน่จ้ะพี่น้องผ่านมาก็ต้องแวะมาหาแม่น้อยก่อนย้ำเป็นโค้งสุดท้ายมาฝาก FC นะคะอันนี้จะเป็นรัฐบาลไทยเนาะแม่เนาะ
จ้า
นะคะ ก็จะมีตัวเลขนะคะเอ๊ะคือตรงกันแท้
อืม
06แม่ไอ้ที่เล่า
0
<laughs> คือได้เนาะ
ไอ้
10106ตรงกับของเรา
สูตรคำนวณเล่านี่แม่อันมันตรงกันกับไอ้ที่แม่จุดเลย
จ้า เออ เออ
เออแล้วเราก็ได้สิ
พอดี ของหนูมันก็ตรงกับของเจตังพร้อม
701 อืม
โอ้คันแม่นตัวนี้นะ
เจตังก็ซื้อมาไว้ละนี่อยู่ได้แม่ลอตเตอรี่เบิ่งกันเด้อใช่แม่เบิ่ง
ว่า
06
ได้แล้วบ่
106
เออคือคักแท้เนาะ
<laughs> รอลุ้นรอลุ้น
คือไปได้ว่ะ
ฮะ
คือได้ซื้อแต่หึง
ซื้อน้ำเสียอยู่ไอ้หน้าธนาคารออมสิน
บอกพ่อใหญ่ซื้ออยู่จักซื้อบ่ซื้อ
ฮะ
ไปซื้อซะเด้อยังมีขายอยู่นี่
ยังมีขายอยู่หน้า
ยังมีอยู่บ่
ซื้อจักบาทจัก
ธนาคารออมสิน
โอ้
ใดเออ
แม่เหลืออยู่ด
ยมาสั่งว่าแท้
ี
อืม
ผู้ใดบ่ทันเฝ้าไปได้พี่น้องมื้อนี่
เพราะว่ามันสิหมดภายในมื้อนี้ล่ะ
ซื้อเป็นเนาะ
06นั่นมันเหลืออยู่ชุดเดียว
ติ
แม่น
ให้พ่อใหญ่เดียนไปซื้อใหม่
โอ้ยเฝ้าขี่ไปซื้อดิ
อืมไปซื้ออยู่ในออมสินนั่นล่ะ
แม่เอามาโซ่ FC ในแม่ย่านเพิ่นผ่านเนาะแม่เนาะ
จ้า
โอ้ยเจ๊ต่างแสดงว่าบ่ผ่านตัวนี้ <laughs> อิ้วพี่น้อง
เออ
อ่ะสิโศกสิหมานงานนี่ล่ะ เนาะแม่เนาะ
จ้ะ
อ่ะพี่น้องคะอันนี้จะเป็นรัฐบาลไทยนะคะ เป็นตัวเลขแนวทางของแม่น้อยรัฐบาลไทยเด้อพี่น้อง ตัวเลขที่ตรงกันที่สุดกับเลขธูปของแม่ก็คือ06เนาะแม่เนาะ
จ้ะ
เจ๊ตังจัดไปเพราะว่าตรงกับเจ๊ตังพี่น้องจัดไว้แล้วหาใบ
จังล่ะ อืม
หาคือหกบุนี่ รัฐบาลไทยสลากกินสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ
5 6 0
30 ล้าน
เออ
<laughs> 30 ล้านพี่น้อง ให้โชคให้มานสุกูสุกคนนะคะ1006 2902 6278แล้วก็67และ32นะคะเด่น6รอง2นะคะ3ตัว302แล้วก็402ค่ะ
อืม จักคือจังไหนแล้วจังเห็นดอกสู้เที่ยก็บ่ได้เบิ่งดอกเด้
อืม แน่
อยู่ดีๆประเทศมาแม่
นี่แม่
นั่งไปนั่งมาแล้วเห็นดอก
มื้อนี้เห็นเวลา
นั่น
จะว่าส่งจังไหนอยากเดี๋ยวเบิ่งบ่มื้อนี่
ป้าเจ้า
นั่น
แล้วก็จุดธูปกันหน้าว่ะ
แสดงว่าเฮาก็เลยหมานนำได้มื้อนี้
คือออกว่ะ เนาะ
อืม
บ่แน่เด้
มัน
เฮ็ดให้เจ้าอยากมาจุดมาเห็นพร้อมเนาะ
แม่นอยู่
มันตรงกับเลข
อาจจะมีให้
ออกดอกเนาะ
เฮา
โชคเด้นี่เพิ่นสิให้โชคเด้อซื้อจะดีเด้อเพิ่นให้แล้วถูกให้มัน
ออกดอกว่ะ
อันนี้เป็นเลข
ถูกล่ะ
แต่ว่าแม่ก็ซื้ออยู่เด้
สูตรของแม่น้อยนะคะท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้เด้อ
902 209ก็ซื้ออยู่
อืม
ค่ะแม่
02ก็ซื้อเออแม่ซื้ออยู่02นำน้องเฟิร์นไว้แล้ว
เว้านำเพิ่นน่ะซื้อเด้อมื้อนี้ให้
ค่ะ
เอออยู่ในนี้ละ
ถูกให้เข้า
ต้นไม้นำโชคปู่พญานาคมาหาฮอดเฮือนมื้อนี้
<laughs> ก็ว่าเจ๊ตังคือบอกว่าเนี่ยเนาะว่าซั่นพอดี
อีแม่จมบ่
คิดพ่อแม่
บ่
แม่คิดแม่
เอาคือมาพอดีเลย
คือบ่เห็นเจ๊ตังมาเนาะว่า
คิดได้ก็มาอีหลีเนาะ
แต่เดือนเอ้ยเจ๊ตังเพิ่นได้หลายใบแล้วเด้นี่
คิดได้มาอีหลีเนาะค่ะ
เอาแล้วได้พ่อ
สวัสดีค่
60 นั่นแหม
เอาได้พ่อ
ะ
0 บาท
อา
เอาเด้อเอาเด้อ
เลาอั่นอยู่หน้าธนาคารบ่เพิ่น
ตัวเลขแนวทางของแม่น้อยนะคะอันนี้จะเป็นสูตรคิดคำนวณนะคะ
เอออยู่หน้าธนาคารออมสินค่ะตอน
อยู่หน้าธนาคารออมสินสิยังบ่บุนี่
302 402
ยังอยู่มาบางยาหั่นสิมีไผ
1006 2
บ่
ทันได้ซื้ออยู่หั่นถ้าฮอดค่ำก็บ่แน่แล้วถ้าฮอดค่ำ
2902 6273 67และ 32นะคะ
อย่าไปซื้อตัวดังหลายซื้อไว้เลย
ข้อยว่าติซื้อมันว่า550ข้อยเลยบ่ซื้อ
อืม
เว้ย เจ๊ตังคือได้วะ
ก็ซ้ำนั่นละ
เป็นสูตรบ่ของเจ้า
ซื้อสองใบอยู่หั่น
อันนั้นละอีพ่อว่าหันนั่นละ
200
มัน
ติ
มันสี่ใบมันบ่ให้
ก็ตามที่ค่ะ ค่ะแม่นเขาขายเป็นสูตรเนาะพ่อเนาะ มันหลายเนาะ
โอ้สุดสี่ใบก็ยังมีบ่ตัง
สองใบมัน
560มีบ่เจ้าเบิ่งบ่
มี 60 มีอยู่
ก็จะว่าตัวนี้ล่ะข้อยว่าสิซื้อ
แต่เขาขายเธอละ5 ใบ
ติ
แม่น
ใกล้สิออกแล้วน่าสิแบ่ง
เขาผู้แบ่งหมา
902ก็อย่าลืมเด้อ
อันนี้จะเป็น
อืม
เพราะว่า 02 โต
รัฐบาลไทยนะคะท่านผู้ชมก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะคะ
02 โตลัด 2ไว้
อืม
52ไปไสบ่ได้แม่นบ่ล่ะ
แม่น
เฮงๆรวยๆสุขุสุขคนค่ะ
9 02 209
จ้ะ 02อย่าลืมซื้อเด้อ
นี่พ่อสิแบ่งเอาน้ำหนูป่ะจ๊ะนะ เธออยากรวย
ใส่
หนูก็สิเสียสละให้อยู่ดอก
เออก็ให้มันหลายใบก็แบ่งให้เลาโลด
เบิ่งกัน
เอา
ใบละ100ติ
บ่ลอยแล้วซื้อมาคืออีพอเว้าหันแล้ว
อ๋อโธ่ เบิ่งซื่อๆ
เท่าไหร่เพิ่นขายให้หนู600เนาะยาย
อืม
หาไป600
มา550
ของอีพ่อยังว่า500ค่ะท่านผู้ชมนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะคะ ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะคะ ในวันพรุ่งนี้นะคะ ทั้งตำลาวตำไทย เฮงๆปังๆรวยๆค่ะ สวัสดีค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ